สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่นะคะบอกให้เรา ไปเก็บหัวไชเท้านะคะ เพื่อที่จะมาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ แปลงผักหัวไชเท้าของเรากันนะคะ อ้าว พ่อคะ แม่เขาให้มาเก็บหัวไชเท้าไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ แล้วก็ให้ต้นมานะคะ มาสองต้นเมื่อถอนออกไปแล้วสองหัวก็ทดแทนด้วยค่ะพ่อ มันพอจะมีหัวไหนที่จะเอาไปทำน้ำซุปได้ไหมคะพ่อ
ครับครับ
อ๋อ เก็บผักกูดด้วย มีได้ผักอะไรมามั่งพ่อ
ผักกูดผักกาด ผักกูดผักกาด
อ๋อ ผักกูดผักกาดหอม
โอเค
ดีเลย เดี๋ยวจะได้ไปใส่เป็น ผักในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรา
เอามากี่ต้นนะมากี่หัว
หนูเอามาทดแทนสองต้นค่ะ เพราะแม่ให้เอาสองหัว
นั่นนะหัวที่กำลังดี
ไหนพ่อ หนูขออนุญาต ไหนเอ่ย
เห็นไหมหัวนี้
โอ้
หลักการของเราก็คือถ้าเราถอนหนึ่งหัวปลูกใหม่หนึ่งต้น เพราะนั้นตรงนี้
โอ้พ่อนี่มันกี่วันหรือกี่เดือนคะเนี่ยพ่อ
วันนี้สามสิบสี่วัน
สามสิบสี่วันเองเหรอพ่อ เดือนเดียวหัวขนาดนี้เลย
ใช่
โอ
อ่ะอัน้นี้อันนี้อ่ะของหัวนี่เนาะ
ค่ะ
โอเค
แม่ให้เอามาเอาสองหัวค่ะ
ทำก๋วยเตี๋ยวกิน
จ้ะ
โอเคไหม
อืม ใหญ่มาก
พอไหม
พอค่ะพอ
อันนี้หลักการของเราเลยเนาะ ต่อไปเลยถ้าเราจะมาเอาสองหัวถือมาสองต้น เราจะเอาห้าหัวถือมาห้าต้นถ้าเราเอาไปเท่าไหร่ก็ต้องปลูกใหม่ชดเชยเท่านั้นเราจะได้มีกินต่อไปต่อต่อไปเรื่อยๆไอ้พวกนี้เราค่อยๆทยอยทิ้งไป เห็นปะ
อืม
อันนู้นเรายังไม่ได้กิน อีกสามสี่วันเรามาเก็บกินเราก็ถอนไปแล้วก็เอาต้นใหม่มาปลูกทดแทน เราก็จะได้มีกิน ไปตลอดเวลาในพื้นที่เล็กน้อยไอ้ที่เห็นตัวเล็กๆว่าว่าแหว่งๆนี่คือเราถอนมาทีแล้ว แล้วเราก็ทดแทนมาตลอดเวลามันก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปให้ ดีไหม
ดีมากเลยค่ะพ่อ
เดี๋ยวเรามาดูว่าพ่อจะปลูกทดแทนยังไงนี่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 เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรอบหน้าหรือแกงส้ม ดีไหมต้มจับต้มแกงส้มต้มจับไช เราก็มีกินเองได้ไม่ว่าจะวิกฤตขนาดไหนโควิดจะมาเท่าไหร่เราก็ไม่ยั้งใช่ปะ อ่าเดี๋ยวพ่อจะปลูก โอเคไหม
ค่ะ
ถอดปลูกปลูกปั๊บ
เมื่อเราถอนเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องทดแทนนะคะ เพื่อเราจะได้มีกินต่อไป
ทดแทนนะครับวัสดุที่มีอยู่
ปลูกในรูกระเบื้องไม่ต้องมาถอนหญ้าให้ลำบากเลยค่ะ
เอาละ เราห่มดินไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับดินด้วยนะคะ
นะถอนปุ๊บปลูกปั๊บ ถอนของเก่าต้องปลูกทดของใหม่ เราบ่มดินของเราไว้แล้ว ปิดให้ ยาก และอีกสามสิบสี่วัน เพราะอันนี้มันสามสิบสี่วัน เราก็จะได้หัวไชเท้าอย่างนี้ไปกินแต่ถ้าเอาไว้ครบหกสิบวันเราก็จะได้ยาวพุด นะ โอเคไหม ได้ทั้งต้นได้ทั้งหัว ได้ทั้งใบ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูในหม้อก๋วยเตี๋ยวเป็นไงต่อไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคจ้ะ